ดีครับผมบ่าวต๋อยกกอกครับผมตอนนี้มาพักกลางทางนะครับผมมาพักกลางทาง พัก กลางทางก็คือ
คน
มันยังไม่ถึงที่หมายนะครับก็เลยมาอยู่กลางทางก่อน
ขออนุญาตวันนี้พวกเราต้องกินช้อนกลางด้วยนะครับ
ครับผม
ทุกคน
มาดูครับ
พยายามจะตักเข้าปากนะครับ
อันนี้ต้มครับ อันนี้ก้อยครับผม อันนี้หมูสามชั้นนะครับผมพ่อแม่น้อง แล้วก็เป็นผักนะครับอันนี้เป็นเมนูนะครับเมนู รสเด็ดนะครับของ
โอ้น่ากินมาก
อ้าวกันอยู่
ทำไมน่ากินขนาดนี้แม่ค้า
พี่การชัยสอนอะไรเยอะเลย
โอ้โห
ถ้าหนีพี่การชัยก่อน
ขาดอะไรอีกอย่างหนึง สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้พี่การชัยสอนนะปุ๊บปั๊บอะไรแล้ว
นี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว
ปุ๊บอะ
โอ้
เฮียนอนข้างบ้านอาจารย์นะ นะไม่ได้ยิน
อ๋อคนละกระติบเลย
รถใครเป็นไรไม่ได้เป็นไรใครชื่ออะไรไอ้โจ้ทำไมมันก็พูดแล้วพิมพ์ไอ้โจ้ คุยกับเมียคุยกับเมีย
นี่นะครับมาดู
ทำไมตั้งหัว
บอกว่านอนมันจับหัวไงไม่รู้เนี่ย ไอ้โจ้มันก็พูดไปเรื่อยแล้วมันก็ขึ้นอะไรก็มันก็ไม่รู้มันเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
โจ้ขึ้นหัวว่าอะไร
ไม่ใช่มันพูดไปแล้วก็พิมพ์แล้วพูดแล้วพิมพ์อย่าไปสนใจหัวข้อไอ้โจ้เลย
บรรยากาศ ข้าวกันนะครับบรรยากาศกินข้าวกัน
ปวดหัว
โอ้มีผักด้วยมีผัก
ทำไมโทรมจังอะเมียขา
กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ตอนนี้จะทำงานได้เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินไม่ทันเขาสายแข็งเนี่ยอยู่กับสายแข็งต้องรีบกิน
โอ้ โห
สายแข็ง สายแข็งนะ
เยอะเลยนะครับมากินข้าวด้วยกัน
สายแข็งสายแข็ง
อร่อย
กินก่อนด้วย เดี๋ยวไม่ทัน ไลฟ์เลยพี่ไลฟ์เลยไลฟ์ด้วยไลฟ์มาหน่อย ไลฟ์เลย
เพราะผมอัดคลิปก่อน
โจ้ไลฟ์อยู่ไหม ไลฟ์มันก็สลับมาทางนี้สิวะ จะได้เห็นบ้าง
พยายามพยายามใช้ช้อนกลาง
ฮะ เอาถ่ายคลิป
เฮ้ยใช้กินตัง
ต้องรีบกินไว้มากับพี่ชันชัยอ่ะไม่ได้
ไม่มีร้าน ไม่มีร้านไม่มีร้าน
เดี๋ยวอร่อย
เล่นจานดีนะ อืม โอ้ของอร่อยครับ ก้อยเนื้อ กินแล้วนอนเลยนะครับกลางคืนไม่ต้องกิน ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
อ๋อนัวๆครับพี่น้อง
เออจริง
อันนี้ข้างหน้าจะมีน้ำจิ้มหน่อยนะ
ได้
พอได้เลยนะ
อ๋อมีคนนะ
ครับ ไหนเหนื่อยไหมโจ้ เราไปนอนโรงแรมกันนะ
ไอ้เนี่ยกันเลย คือมันขับยากฝนมันตกด้วยไง เดี๋ยวมันเลื่อนนะไม่กล้าขับเลย
ทำไมเราชอบทำอะไรทำไม มืดผมก็นอนอ่ะแล้วก็นั่งไลฟ์สดเดี๋ยวเย็นนี้จะไลฟ์สด
ไปด้วยไปด้วย
ได้ด้วยนะผมจะไลฟ์สดไปงาน นอนรีสอร์ท400-500
ใช่ไหม
พี่จ่ายไปก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวไปเบิกเมียขาดทุนพัก ไปตังค์ไม่หมดโอนมายัง
มีติดตัวอยู่400
รออยู่ รวมกันอยู่
ได้อยู่นะ
เงินก่อนน่าจะโอนได้ เดี๋ยวไปเบิกเมียพรุ่งนี้ก็เจอเมียแล้ว เอสี
นี่ไม่กดกู้มันเปิดไม่ได้
เพื่อบอก โอนได้หมอให้เรื่องรีสอร์ทให้พอจ่ายตรงนี้ก่อน ผมต้องมีอยู่ประมาณ500-600
หมูย่างก็อร่อยดี
หมดสนิทอร่อยอร่อยเนี่ยที่พี่สั่งอร่อย
เออ
ว่าอิ่มสั่งอีกหน้าไม่กินแล้วนะ
ไม่กินแล้วกินเนี่ย
มีน้ำมีน้ำพริกไหมครับผม มีน้ำพริกแน่บอครับ ข้อหมูย่างมีน้ำพริกแน่บอ ฮะ
ตอนนี้เราหมดแล้วนะ เราจะไม่ทำตัวลำบาก สั่งอะไรอีกสั่งอะไรมา
ไปถามหาน้ำพริก มันน่าจะมี
สั่งเพิ่มเลยเดี๋ยวไม่ราคาตอนเอาไหนเพิ่ม
เอ้า เนาะ
หมูย่างเนี่ยอร่อย
อร่อยเนาะ น้ำจิ้ม
เจ๊เอาหมูอีก หมูย่างหมูย่าง อันนี้ด้วย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เกือบเต็มร้านแล้ว
เยอะ กินแบบฮวงจุ้ยกินไปเลยทำแล้วแยะ
เราทำงานอยู่เราไม่ได้อยู่เฉยๆ
ด้วย
เห็นไหม
ดูว่าดูนี่แหละ
เนาะเรา
ทำงานทำงาน
เดี๋ยว
ทำงาน
ถ้าเป็น FC ลุงจะดูทั้งหมดเลย
ทำงาน
สองคนนี้
อร่อย
นะครับผมไม่ต้องกลัว น่ามีส้มตำด้วยจัดไปไอ้หนูเอาอันนี้อีกหนึ่งไอ้นี่อีกหนึ่ง รู้ไหมไอ้นี่20 นาทีถึงแล้ว ได้คลิปกินเดียว
ว้าวอร่อย
อร่อย ดูเฮเดกินเลย
มากเลย
แซ่บมาก
ที่บ้านเรียกผักอะไรเนี่ย
บรรยากาศ ใบมะตูม
อ๋อ มะตูมเหรอ
เดี๋ยวกูไปซื้อให้ ยาวเลย
ไม่ใช่กระสังนะ เฮ้ย แต่ปลาร้าเขาดูนุ ดูส้มตำเขาดูนัวมากเลยนะ
เจ๊เอานี่กับนี่อันนั้น
เออ ครับผม
อร่อยมาก
แซ่บ มีคนมาก
นัวครับ ใบมะตูม
ฮะ
มันมะตูมเหรอ ไม่ใช่กระสังนะ
สังนะ เออ เออ ใช่ ใช่
กระสัง
พรุ่งนี้ตอนเย็นจะเป็นอาหารทะเลนะ หมูกระทะ มีเตา มีอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวกูจะดาวไป รีสอร์ทมันอยู่ข้างๆ ที่พัก
นี่ส้มตำก็อร่อย
พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ
ไม่ผิดหวัง มาถูกร้านเลยเนี่ย
ตอนเช้ากินกาแฟ เช้ากินกาแฟแล้วก็สายๆ ไปกินข้าวที่อู่ ไปถ่ายรถ ถ่ายรถเจอเลย คันไหนคันไหนนะครับ แล้วก็ยิงยาวไปเข้าที่พักที่ทะเล ครับ โปรแกรมเปลี่ยนแปลงได้เรื่อย แต่เปลี่ยนให้เราสบายขึ้นและดีขึ้น ไม่เอาลำบาก
อร่อย ปลาร้าอร่อยเฉยเลย
อร่อย
ส้มตำอร่อยเฉยเลยนะ
ตอนนี้อร่อยมาก
ส้มตำอร่อยเลย
ไม่อร่อยไม่มีคนกิน อีสานเยอะ
แสดงว่าเขามาถูกร้าน
สิบล้อ มีตังค์นะ พวกวิ่งรถอะพี่ ใส่ทองเป็น 5 บาทนะ วิ่งรถอะ มันมีแล้วเดือนเป็นแสนๆ นะ
ใช่ เก็บดีเนาะ
วิ่งเที่ยวเที่ยวเนี่ย พวกวิ่งรถเนี่ย สิบล้อเนี่ยแวะกินอะ เดี๋ยวมองว่าเขาไม่มีตังค์นะ
บรรยากาศการกินข้าวนะครับ เราขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ ติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผม
ลง
กดกระดิ่งด้วยนะครับผม กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เลี้ยง